สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่ทุกท่านครับพี่น้องนะครับผม วันนี้ ผมสิพาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งการนะครับยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับ น้ำแดงครับพี่น้องนะครับ ทางเขื่อนลำปาวเพื่อนแหละพี่น้องนะครับ มารอลุ้นสะดุ้งครับพี่น้องมันสิหมานบ่นะครับผม มีสะดุ้งหมานบ่นะครับ โดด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  เอา เขาบ่พี่น้อง พี่น้องฟังเสียงป่าครับพี่น้องเบิ่งครับเขาแล้วครับพี่น้องป่าเอ๊บ สะดุ้งทัดไปไปไหนครับผม เอา ลุ้นกันไปยาวๆเลยครับพี่น้องครับผมนะครับนี่ ครับ การ ยกย่อยกสะดุ้งครับผมสิมานบ่ลุ้นเชียร์กันไปนะครับตามๆกันไปได้พี่น้องเด้อนะครับผมนะครับ ปวนครับเขาอยู่พี่น้องครับ ปวนครับผมบาทละ3ครับพี่น้องนะครับนะเอาพอได้ลุ้นครับผมพอได้ตักพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องนะครับผม สุดยอดสุดยอดครับอ่ะมันครับผม อ่ะ เห็นครับผม ครับ โอ้แห่บ่ครับนี่ถือบ่ครับพอได้บ่ ปลางดโอ้ครับผม บ่ได้ปานใดเนาะบ่คือเมื่อวานนี่ โอ้ครับครับครับโอเคโอเคนะครับผม คนทีมแห่ครับพี่น้องครับผมปลางดอยู่ครับมื้อนี้นะครับผม เป็นช่วงถือเป็นช่วงครับพี่น้องครับ อ่ะนะครับมาลุ้นกันสะดุ้งกันไปต่อครับพี่น้องครับผม นะครับ ครับสะดุ้งนี่เป็นไงครับนก เขาบ่ครับผม โดดโดดปะ มาแล้วครับหนึ่งแต้มพี่น้องนะครับพอได้เก็บอยู่พี่น้องครับผมนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาสะดุ้งนี่เป็นอะไรพี่น้องนี่ เอ๊บ อ๋อ สุดยอดสุดยอดครับ ครับ ปลาขึ้นพี่น้อง พี่น้องเบิ่งขึ้นครับ นี่ครับ ปลาก็หน่อยนี่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งปลาอยู่นี่พี่น้องมาเนี่ย ฟังเสียงมันห้อง คุณครับพี่น้องเห็นปลาปะ พี่น้องครับ นี่ครับ ฟังเสียงมันห้องพี่น้องนี่แต่ปลาพี่น้อง คุณพี่น้อง คุณ นี่ครับ มันไผ่ติ่งน้ำพี่น้องมีแต่ปลาล้วนๆพี่น้อง คุณครับ เมื่อกี้ผมมือกำเอาได้2-3 ตัวพี่น้องนะครับ ปลาล้วนๆพี่น้องนี่กันใส่ด่างวะนี่โอ้บังครับบังครับผม ครับ คุณครับปลา โอ้เอาด่างมาใส่ไหมครับเพื่อจะคักพี่น้องนะครับ คุณครับ เห็นไหมพี่น้องนะครับ เอา ไปรุ่นสะดุ้งกันต่อพี่น้อง ครับพี่น้อง รุ่นกันไปยาวๆเลยพี่น้องเด้อครับผม ครับหลังจากที่ พาพี่น้องไปเบิ้ง แห เบิ้ง สะดุ้งหลายๆเซียนยกแล้วครับมื้อนี้มารอรุ่นสะดุ้งนี่ครับผมนะครับ พี่น้อง โอ้ครับ ไปแล้วครับผม หมานอีหลีพี่น้องครับคุณครับ สวัสดีครับผมตอนแม่เพิ่นครับผมโอ้สะดุ้งนี่คือติดตา เขาใส่แล้วเนี่ยโดดออกใส่ละ โอ้ยออกหมดแล้ว เหลือตัวเดียว โอ้ยหักหักนะครับผมอ๋อ ไปรุ่นพี่น้อง อ๋อเสียงฟังเสียงป่าห้องพี่น้อง ผมมองแต่ได้ยินพี่น้องครับ คน ต่อเดี๋ยว อุ้ยป่าพี่น้องป่าล้วนๆ คุณครับ ปลาขึ้นปลาขึ้นเลย พี่แม่พี่น้อง โอ้แต่เฮียมาตึกเอาก็จะได้บ่ครับเลย อุ้ย เอา คุณกันไปพี่น้องคุณกันไปนะครับผม เขาว่าโอ้สะดุ้งพุ่นโดดพี่น้องเขาว่าอยู่วะ เฮ้ย โอ้สะดุ้งพุ่นก็งามพี่น้องครับ ตัวงามๆครับพี่น้องปลาขาวเจครับปลาขาวใส่ครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องครับผมมันครับผม สะดุ้งต่อมาครับโดดแล้ว โดดแล้ว มาแล้ว เขาตัวนึงพี่น้อง นี่ครับสะดุ้งนี้เป็นไงเขาไป เอาครับสะดุ้งนี้กันเลยพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับผมนะครับ โอ้มาตรฐานดีพี่น้องป่า สะดุ้งกับพอได้เก็บบาละตัวสองตัวครับนะครับมันอยู่ถึงมองถึงช่วงครับพี่น้องอันอยู่ถึงช่วงถึงมองก็ได้บาละหลายตัวอยู่พี่น้อง ครับคุณครับพอได้เก็บอยู่ครับคุณครับสะดุ้งมันไกลๆนะครับ เอา มันแม่ โอ้ผมนึกว่ามันที่มาจากสว่าง นะครับผมโอ้บางสะดุ้งนี้พี่น้อง เขาอีกแล้วพี่น้อง คนครับ ถึกดีครับวันนี้ครับผมคนครับผม วัยรุ่นพี่น้อง นะครับ เซียนแหก็กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับกำลังเข้ามาเรื่อยๆ ครับผม สะดุ้งทางไก่ไปเลยเนาะผลครับไกลๆผล โดดผลครับ สะดุ้งผลเขาเห็นพี่น้องเอาโดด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 บูสะดุ้งจะพุ่นยังจังพี่น้อง เอา มานี่ดีครับผมมัน เอา เก็บเอาเก็บเอาครับผม เห็นแล้วก็มันน้ำข้าเจ้าตัวละครับพี่น้องนะครับนี่มันใน มันถือหลายพี่น้องถือดีครับถือทุกบาทบ่ได้เฝ้าจักบาทนะครับพี่น้องนะครับ ก็ได้รุ่นกันเลยนะครับพี่น้อง ครับ มาลุ้นกันครับสะดุ้งนี้ครับผมเป็นยังไงครับผม เอาวะสองสามสะดุ้งเลี้ยนกันเลย อ่ะขอตามมาแล้ว เฮ้ยผลครับมาสองบ่ สามพี่น้อง จงเด้งดงเด้งดงเด้ง ดงเด้งดงเด้งดงเด้งโอ้ยอันซ่อนพี่น้องว่ามันเขาตอกแตก ไปเบิ่งสะดุ้งคุณครับพี่น้องเขาบ่ สะดุ้งไกลๆเขาเป็นไงเนาะครับผม เอามาสะดุ้งนี้ครับ เขาบ่ครับสะดุ้งหัวมุมนี่ โดดโอ้โดดดีแต่มันอยู่ใกล้ นี่ครับใกล้เหอะบ่ ถึงดีดีพี่น้องครับสะดุ้งนะครับ อยู่ใกล้เหอะพี่น้องใกล้เหอะผมว่านะครับนี่ครับ ได้รุ่นพอได้รุ่นพี่น้อง คนครับ พอได้ตักอยู่ครับผมนะครับ ไปบางสะดุ้งพุ่นเป็นนะมันนี่พี่น้อง ใช่ละดงเด้งดงเด้งใช่ละพุ่นป่ะ อ้าโถ เอานี่ครับผม นะครับ ทางคุณเป็นท่านะครับรถจอดครับพี่น้องนะครับ วันนี้ค่ะ มือสันมันดีครับพี่น้องโดนๆจังได้มีเทียนึงพี่น้องมาเนี่ยฤดูน้ำหลากครับน้ำขึ้นน้ำมาปลาขึ้น นะครับ น้ำมาปลาขึ้นพี่น้องนะครับ เขื่อนลำปาวของเฮาครับอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับผมพอได้อยู่ได้อยากนะครับ พี่น้องเฮาก็พอได้ตักนะครับพอได้เก็บนะครับสะดุ้งครับผม มาอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ ครับผม สะดุ้งนี้ไปไหนครับผม เอาปุ๊บ สะดุ้งนี้มาตามมา เขาบอกพี่น้อง เป็นยังไงโดดพี่น้องโดด โดด อู้ยปลาห่วงพี่น้อง มองนัดกันห่วงเลยพี่น้อง โอ้มาปวดแต่สะดุ้งนี่ไหมโอ้ย มึงดูเดี๋ยวจักบาทเดี๋ยวจักตัวเที่ยวนี่ เป็นสิบพี่น้อง คุณครับ เป็นสิบพี่น้องมึงสะดุ้งนี่ มันห้องมาเป็นหมู่เลยมั้ย คุณครับ โอ้ยครับสุดยอดสุดยอดพี่น้องครับ พุ่นนะครับผม พุ่นครับ หมานอีหลีพี่น้อง อ๋อต่อ อุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาจังอีหลีพี่น้อง ปลา ครับสะดุ้งไกลๆเขาอีกแล้วพี่น้อง มาละสองมาละสามครับเขาดีดีครับสะดุ้งนี่ครับผม ครับ โอ้เราคัดป่าเลยตัวนี้ ใส่นี้ไว้นี่ใส่นี้ไว้นี่ ที่สอง หน้าตักครับพี่น้องครับ นะครับ ปลาจะออกมาจากพุ่มหุ่นว่าน ปลาสิลงครับพี่น้องลงสิลงอันนี้ละ มันจะขึ้นมันจะลงบุ ตอนนี้นะครับ ครับคุณครับผมเอาวะ คุณครับพี่น้อง เขาเก็บทุกบาทที่พี่น้องครับ บาทละสองบาทละสามครับผม โอ้หมานของเราอยู่ดีครับ มันครับผม อ๋อ เอาวะ ครับเขาคือเขาบาทละตัวพี่น้องครับผม ต่อมากับเขาครับพี่น้องครับ บาทละสองครับผม เอานี่ก้อนโดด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 พี่น้องเอ้ยอากลากพี่น้อง สุดยอดครับผม ยกย่อยกสะดุ้งครับลำห่วย ไอ้ลำคือไอ้น้ำแดงขึ้นลำเปล่าครับพี่น้องนะผมสุดยอดครับนี่ครับ อำลาพระจากพี่น้องกันเลยด้วยครับผมบัดนี้ไปแท้ๆครับผมสวัสดีครับผม